ฮัลโหลสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะ วันนี้
โอ้
อย่าตื่นเต้นเยอะ วันนี้ได้ข่าวว่ามีบอสใหม่มาเนาะก็คือบอสที่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะจ๊ะเป็นบอสอีตัวที่มัน สปอยเลอร์แล้วคือไม่สปอยเลอร์แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นมันมีเนื้อเรื่องแบบแซ่บๆอยู่นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูก็ไปเรียนก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะจ๊ะ มาอีบอสนี่แหละคนบ่นคนหลายคนบอกว่ามันยากนะยากหนาเนาะอีลูกก็บ่นบ่นทุกวันเลยแต่ก็แบบ มันก็คือคนมันไม่เก่งก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ก็ นะเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูนะว่ามันเล่นยังไงนะบอลเนี้ยโอเคไปกันเหรอ
เออเก็บอาการอยู่
และแน่นอนเลยว่าเราจะมาเล่นกันด้วยตัวละครใหม่ของเราก็คือพี่เบลดนั่นเองเนาะป่ะแล้วนี่คือหลัวชานี่ไม่อันด้วยความที่นี่ไม่ใช่รหัสฉันนะรหัสของวาร์ปซึ่งรหัสวาร์ปมันไม่มีหลัวชา
อุ๊ยโหดอ่ะ
และฉันก็ลืมเอาหลัวชามาให้ยืมฉันก็เลยต้องมายืมหลัวชาของคนอื่นมาก่อนเนาะไปเริ่มละ มา
เจอเลย
ดูดิแกบอสมันแบบตอแหลมากเนาะเอาดีๆ
Don't get complacent.
สวยฉ่ำอ่ะ โอเคแล้วก็ตีนมมันไปเลย
Knows no mercy.
แกฉันอยากรู้ว่าใครเป็นคนออกไอเดียให้เราตีนมบอสได้ปะ
ถ้าตีหัวมันจะแปลก
<laughs> อ๋อเหรอ ตีนมไม่แปลกหรอมึงอ๋ออีบอสทำซิลิโคนมาสู้ได้แล้วแบบกูสู้ได้จ้า ภาษาแค่นี้ชิว
ๆดูได้โอ้ยโอ้ยจุกจุก
ๆโอ้ยจุกอกเราฮิวไปเลยละกันเพราะว่า ของเราเหลือแล้วก็เบรกไปเลย
Eternal sleep.
ติดไปเลยเพราะว่าของเราเหลือ โอ้ยโอ้ยไม่น่ารีบกดเลยอ่ะน่าจะรอให้ดอกไม้มันบานก่อนแล้วแค่นี้ช่างมันเถอะ
A blade knows no
ฟาดไปลูกแม่เออเลิศมาก แล้วก็ติดไปเลยเพราะว่า
Paradise.
มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะมีแค่2ตัวให้เล่นอ่ะ ปาปา โอ้ย มันสะบัดกีบใส่เราทำไม
Receive divinity. Unnecessary.
ฉันเกลียดท่าอีบอลตัวนี้มากเลยอ่ะแบบท่ามันแบบ
You chose the wrong enemy.
มันตอแหลนะเอาไม่ได้ สวยฉ่ำ โอ้ยเนี่ยดีดโหนกเก่งมากอีบอลตัวเนี้ย
อุบโหนกเกาหลี007โปร
ติดไปเลย แล้วก็ บัฟฉ่ำๆแล้วก็ติดไปเลยแล้วกันไออันนี้ของนี้ไปเลย มันจะแคร์เพื่อ เนี่ยแกดันถึงก็น่าสนใจนะแกเอาดีๆตัวละครมันดูโหดดูจะโหดอะ แล้วเราต้องเลี้ยงฟิลของหลัวชาให้ดีๆจ้ะ ฮิวจะไม่ขาดเพราะเรามีแค่2ตัว ไม่ต้องติดเนาะ โอ้ย มันติดไปเหรอ เออเนี่ยชอบตรงที่ follow up damage ของตัวละครก็สามารถฮิวใช้ฟิลของหลัวชาฮิวได้อะมันเลิศจริงๆอะ เดี๋ยวเราให้บอสมันเรียกดอกไม้อะไรมาเพิ่ม2อันก่อนแล้วเราค่อย
Receive divinity.
เราค่อยใช้อติหลัวชา
Unnecessary.
มันจะเรียกปะไม่เรียกหรอ นั่นติดแล้วกันนะ
Eternal sleep. The dead
ล้างตัวเองก่อนไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้าง
โดนรถเลือด
เวียงเลยลูกแม่ เออ
I'll see you off.
เดี๋ยวกูแน่กูฮิวไง
Receive divinity.
กูล้างไง
เออล้างแล้วก็ใส่ใหม่
มาท่านี้ชิวๆ กูจะล้างน้ำพี่อะไรเออเก่งมาก
Repent.
เดี๋ยวเราใช้ฟิลของหลัว
Eternal sleep is not the end.
ชาไปก่อนไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันมาบ่อยอะ energy มันมารัวๆ
I will dispatch you. Light is
เออเวียงเลย สะบัดโนกเดี๋ยวเรายังไม่อันนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้เฟสหน้าเนาะ ล้างให้ตัวเองก่อน
Receive divinity. That paradise may savor it for me.
อันติไปเลย มึงอย่าเอามึงตายเหรอ พี่ก็รีบเกิน นี่ อีตัวนี้บอสตัวนี้มันจะมีกี่ท่าฉันไม่เข้าใจ มึงขี้โกงอะนะมีอยู่18 ล้านท่าอีตัวเนี้ย เออเอา skill point มา อย่าบีบนะถ้ามึงบีบกูด่ามึงนะ
รีบฮิวไหมอ่ะ
มึงอย่าบีบนะ หลัวชายก็ไม่ฮิวไง
เออคนละบีบ
เออแต่ว่าเบรกฮิวตัวเองได้โอเคท่านี้ไหวอยู่ไหวอยู่แต่ว่าอย่าบีบ ถ้าบีบกูด่า
You chose the wrong enemy.
กูบอกแค่นี้แหละ
Unnecessary.
นั่นไงบีบไหวปะวะไหวไหวไหว
เออแล้ว เอออ่า
เออไหวไหวโอ้ยชิว
Eternal sleep.
โง่
มึงกูรู้แล้ว
เออฮิวแล้วค่ะ
อืมเงื่อนไขการบีบ
ฮิวก็ฮิว
เงื่อนไขการบีบมันคือไอ้นี่เว้ยคือเวลาบอ
คือ
That paradise may be unreachable.
สมันสั่งแบบสั่งอีดอกไม้สองอัน ข้างๆอะริมใครอะ
Savor it for me.
turn ต่อไปของอีดอกไม้นะมันจะน่าจะไอ้นี่มันน่าจะบีบ
อ๋อ โอเคเพราะว่ากูไม่เคยสังเกตเลยจ้ะ
มึงต้องทำให้ดอกไม้ มึงต้องทำให้ดอกไม้มัน หุบ
I'll see you off.
โอเคครับพวกมึงอย่าแบะกีบนะใครแบะกีบกูด่านะ ไหนอีไหนแบะกีบ โอเค โอเคต้องอย่าให้ดอกไม้แบะกีบโอเคเข้าใจละ โอ้ย
เออแต่มีคน
ไหนมีใครแบะกีบไหม ปกติแล้วกันนะ
Nothing major. That paradise, savor it for me.
เอออย่างแรงครับน้องๆเดี๋ยวเราฮิวให้หลัวชาก่อนเพราะว่าเบสยังไงก็รอด โอ้ยอย่าละ มึงเป็นอะไร
อืม เครียดมากเครียดแค้นเหลือเกิน
อย่าแบกกีบ
โอ้ย
เออเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเราอติ เลยอติ
Eternal sleep.
อย่าแบกกีบ กูไม่อนุญาตให้มึงแบกกีบ โอเคค่อยช่วยหน่อย เออสะบัดเลย
แบแล้วนะอีดอกซ้ายอีดอกซ้ายมันแบนะ
ไหนอีไหน แล้วมึงทำไงอะ
เรื่องแสงก็มันเป็น
ฮิวไหมฮิวล้างไว้ไหม
โอ้ยหลัวชาน่าจะยืนไหวอยู่นะ
มันไม่ได้หลวดมันไม่ได้เล็งหลัวชา
คือเราล้างไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นก็ฮิวให้มันยืนให้ได้ เออกูอติแล้วกัน ฮิวตัวเองเพิ่มนิดนึง
แล้วมึงจะจีบล้นเลือดตัวเองทำไม
เออว่ะกูไม่เข้าใจอันติหลัวชา ไอ้ไม่ใช่หลัวชาเบลด
ชาวพ่อ
เออตีไม่เสร็จนะ
โอ้ยังอยู่เลย กูนึกว่ามันจะฮิวไงกูคือกูไม่เคยกูไม่ค่อยเล่นเบลดแล้วกูก็แบบเอ๊ะอันติมันฮิว
โอ้
มันปรับ
ไม่ใช่เหรอวะ
มัน skill มันเป็นการปรับเลือดให้เหลือ50ถ้ามากเลือดมากกว่า50มันก็ลดเหลือ50ถ้าเลือดน้อยกว่า50มันก็เพิ่มเป็น50
ตัวอะไรไม่รู้เข้าใจยากว่ะ นี่นะทุกคนจบกันแล้วกับบอสตอนนี้เห็นคือบอสตอนนี้มันก็ไม่ยาก
รู้ตกเลย
ถ้าเรา
อืมไม่ยาก
<laughs> ไม่ยากแต่แบบก็จะงงหน่อยๆคือเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนบอสตอนนี้คือท่าที่น่ากลัวคือท่าบีบของมันซึ่งเราต้องพยายามทำทุกอย่างอย่าให้ คือเวลาที่ดอกไม้อ่ะมันมีอีธาตุให้เราเบรกได้ใช่ไหมคือปกติมันจะมีเครื่องหมายขั้นแบบขีดค่าไว้ว่ามันเบรกไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเบรกได้เมื่อไหร่คือแสดงว่าบอสนั้นมันสั่งการแล้วโอเคแบบลูกแบกกีบเลยเดี๋ยวแม่จะบีบเขาต่อเธอต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเบรก อันนี้คือที่เราเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราถึกมากพอก็ช่างแม่มันอีเราก็ตีๆไปเถอะเหมือนเราเมื่อกี้นะจ๊ะแบบถึกมาก
ไม่รีบก็เกียมขีดค่ะ
เออ แล้วตัวที่ถึกพอมีกี่ตัว
เออโอ้ย
เออ
ชิวๆเห็นไหมเบลดยังแบบบอกชิวๆอีบอสตัวเนี้ยตีนมซิลิโคนหลุด
เออเบสชิวๆเบสเลือด400
นิดเดียวเองเบลด 400
ดูเลือด ดูเลือดเดทดิจ้า
แล้วคนก็จบกันไปแล้วกับการตีบอสชื่อ อะไรวะแป๊บนึง
Phantylia the Undying
Phantylia the Undying ย่า <laughs> จ้าทุกคน
สำเนียงระดับ
ก็
international
ใช่เราจบมาจาก Beatcamp University เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบสำเนียงเลิศๆนิดนึงเนาะโอเค ไปละทุกค
บิ๊กแขม Universe
นก็อย่าลืมไปกดเบรกกันนะแต่เวลาที่คลิปนี้ออกก็คงเบรกก็คงไปแล้วเพราะฉะนั้นก็รอ rerun ออเดอร์สำหรับคนที่ไม่ได้นะไว้ สงสารนิดหน่อยไปละบ๊ายบาย
สงสารนิดหน่อยโอเค